หมกเขียด
สบายดีพี่น้อง
ปิ้งปลาบ่าวยอดเอามาให้เมื่อคืนพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง ข้าวงายข้าวสวย สบายดีพี่น้อง
ลอยมาเร็ว ลอย ลอยมากินข้าวนำแม่เร็ว
มากินข้าวแม่ ลุงมากินข้าว
ขึ้นเลย
ขึ้นมารถสิตัง
บ่ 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 ขึ้น
กินข้าวเด้อเนาะ อาจารย์มากินข้าวเด้อ
เอ้า เพื่อนกินอะไรบ่เดี๋ยวนี้
สบายดีพี่น้อง
พ่อเลยล่ะพี่น้อง บ้านป้า
วางแผนกันเมื่อคืนนี่ว่าบ่กินข้าวเช้าดอกว่าซั่น
ที่มากินแบบสูง
ลอยมากินข้าวเร็ว
บ่ได้กินซะเลย เออ มันกิน
โอ้ย
หมก
กินกับหยัง
หมกเขียดน้อยบ่กินบ่
พอหนังเนาะ
แกงหน่อไม้พ่อ
พอหนังอย่างหนังขี้ลาย
อันนี้ปิ้งไก่เฮานี่
ปิ้งปลา ปิ้งไก่
ปิ้งไก่พ่อ
หวานบ้านเฮาปังกับไข่ปิ้งไก่บ่แม่นบ่
ไปซื้ออะไรไม่เคยไปกับแม่
สบายดีพี่น้อง
ซื้อก็ยังซื้อก็บ่ได้เขาให้กิน
พี่น้อง
ซื้อหยัง หน่อไม้นะ
บัตรเติมเงิน
ไอ้ซื้อบัตรเติมเงิน สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ย
แม่ ลุงมินไปไส
เขียดตัวกิน
เออ อ้ายบ่อยู่พี่น้อง ไอ้กี้น้อยก็เมือบ้านแต่ตี 6 พุ้น
ตี 5 60
ละเมือนะ
อยู่น้อย เขียดน้อยก็มีนะลูก
คันเป็นมือแม่กูน่ะยังกระแสบ่ได้สู้คือมันเนาะ
ครับเนาะ
บ้านเพิ่นหมกแห้งบ่ได้ใส่
จักปลาหยังเนาะ
มาเด้อพี่น้อง จักปลาอีหยัง บ่าวยอดมา
มา มาเบิ่ง
จนมืดแล้วมันขึ้นไง
มา บักนะ
แล้วบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
โคงที่เขา
บ่ายอด
บ่าวยอดเอาปลามาให้ มาผู้เดียว
โอ้ย จะมันหนาวเด้ เมื่อวานมือนี่จนจางเนาะ
โอ้ย ขนาดผู้บ่ได้ขับรถ เอาผู้ขับรถของงาน
โอ้ย กินโป่งลมนั่น
หาละเศร้าหาเลยพี่น้อง ไก่บ้าน
โอ้ย ยังบ่ยังเด้อ
เก็ดมาหน่อยลุง
ปลานวลจันทร์
สังเกตป้า
ปลานวลจันทร์บ่ลุง
ป้ามาทุกเพศแล้วพี่
เอาเดี๋ยวมาดูต่อ
เอ๊ะ มันตัวดิบมันก็ยังมีอยู่ เก็ดมา
ไปเฮ็ด ไปกินเฮ็ด
แกงหน่อไม้ก็มีนะมิ้น บ่กินบ่
ยายก็คุณโกบ้าน
แม่ยายแบ่งเอาเด้อปลาแล้วว่ะ
เราบ่ทันว่าจะพ่วงค่ะ
นี่แหละ
บ่เลย
มโนเอง
ไปคุโกบ้านนี่ได้หลายอยู่
ปิ้งปลาจ้ำแจ่วพี่น้อง
สามตัว
แซ่บ
แม่โลดแล้วสิประกอบแม่เอ้ย
ในตลาดนะ
นี่
บ่ทันเขา
เอาขายเพิ่น มาแล้วเขาคายเบิดทำไปสวย
กูไปก่อนคือเพี้ยนสื่อวะ หวนไปหวนมาอยู่ได้ไหนยัง บ่ได้ยังสาม
ขออนุญาตตกหมก ลมพัดหู
น้องน้องแห้งปัจจุบันนี้ก็ว่าลูก
เออลมพัดหู
คือบอกกินเฮ้ยหมกเขียดน้อยได้
มันหิวข้าว
ไปหมกเขียดน้อยบ่
หมกหนึ่งแม่
อีน้อยคือบอกกินหมกเขียดน้อยนะมิน กินกับหยัง
แกงไม่ก็มีนะ
กินกับหยังมื้อเช้านี่
ไก่
ที่ติดใกล้เป็ดแบบ
คือมา2 เดือนเลย
สมควรอยู่เขามากินมันน้ำมงเลย ข้านแม่
คน เมื่อนากันเนี่ยพอซื้อมา เขาคนเมื่อนากัน
คือบอกเท่ามาหนามเลย
กินก็ปิ้งเขียด
มาคนสัก
สุสาแล้ว จะซอยคนมันเนี่ยนะ
เอาไปดอกไผ่แล้ว
ให้ยำคนให้ถือกับพ้องเด้อ
คนหนึ่งจะกล่อง
คนนำกันแล้วเนาะ
เอื้อยไปแห้งว่าน้องสาวหลักสุก
ส่งมาเห็นเนี่ยนะส่งดำเฮาไปค่ะ
หอยนั่นน่ะ
นี่ไง
หอยเป็นต้มหนู หอยเนี่ยค่ะ
มีการหลักกางเกงกันอีก
ถ้าส้มขีดแล้วพี่น้องมันสิค้นสมบัติเมื่อนี่
มึงโดนซื้อ
เขาจะผัดกล้อง
มาท่านได้กินได้นี่นะ กินแล้วก็เกลือให้แม่เอาข้าวเย็นให้ เดี๋ยวไปเฮ็ดมาสิ
ไก่เขายังกระหยอกกระเหนียอยู่
บ่น้อย
ไก่มูนน่ะ
แกง
แล้ว
ได้จะมากิน
แกง มาตามกับตู้เย็น
โอ้มันจะเย็นหน่อย
ผู้คนว่าอะไรเคยไม่เคยแกงข้าวหมู โดดที่มันเบอร์แกงหมูมัน ไปเอาข้าวเย็นโทนจานไปถูก
มาบางคนยังสนุกน่ะ เมื่อมันอยู่มันน่ะ ไว้มันสี่โต้พ่อ
แบบไม่รู้
แบ่งให้
ก็มันแต่เจ๊
ซื้อใหม่ก็ได้
เขาเจ้าไปหาบนนี่เลย
โอ้ยเขาไปสอนนะได้ปลาแดกบ่ได้ให้
มันเจ้านะคนที่ไปสอนมันก็จะ
บ่ได้ยากซื้อดอกเขาเจ้าว่า อันปลาแดกน่ะมาสอนเอาโลด
เบิดเผื่อย่าง
มันเป็นน้องบ่หรือยังแม่
เป็นห่วงป่ะ
เป็นหัว น้ำน่ะจนเหม็นข้าวกับพี่
บ่ให้บ่ทางบ้านอันซื้อน่ะมันจะจำแคน บ้านอาสู
คือได้ปลาแดกจ้ำอยู่บ่
พูดแต่เฮาเมื่อแล้ว
ยังย่างอยู่ ปลาแดกมันก็นะ
พูดแล้ว
ปลาแดกลุงพงได้มาค่ะ
ไม่เออจะไปทานมันเขามาเคยจำใช่ไหมก็บอก
มันจะจำเกี่ยว
เขาบ่ค่อยมา
ปลาแดกเหม็นน่ะเบิดแล้วเนี่ยน้อย
ก็มันก็ตั้งมังหุง
แล้วแม่ก็เป็นสิปลาหาใส่แล้วปลาแดกเหม็น โอเคมันมา
เฮ้ยพักจนชวนจะพักอยู่เลย
เดี๋ยววันแต่เจ้าว่าเบิดแล้วบ่จักไปเหม็นมัน
ลาบอก เป็น
อิ่มเนาะ
โอ้กินไก่ป่า เจ้าพวกก็ซื้อมาเลยมีปีงเดียวเนาะ
ไปอึด
เออมีปีงเดียวพี่น้องเลย
สามเจ้าสามเจ้าตลาดนะ
ราคานะ แสดงว่าไม่ร้อยกว่าเห็นแต่บ่ซื้อมา
แม่ง
อันนี้ก็เลยเห็นอีกกัน
กูจะขอขางเมียสู
ตากายห้ามค่าเป็นไก่นะอันนี้
แต่ของพี่บอกว่า
นี่ใช่แล้วคุกคบอยู่ซ้าย
บอกไม่ง่ายมันลูก
แล้วจะโต
เอ้า
กูแบ่งมาให้แม่ใหญ่กันนะ
โอ้ย
มันบินออกมาเดี๋ยวนี้กูเจ้าปล่อยอีกเลย
เราทำยากนะ
คนว่า
ทำมันหน่อยฮะ
เอาครับเอา
แล้วมาได้น้อยก็ได้สามโต
ตรงนั้นนะ
ผู้บอกพูดละลายเนี่ย
หมอหิวแห้งพี่น้องมอดเบ็ดออกมาแต่ใน นวดยังไง
กูอยู่กับผม ม่วง
ลูกยาวออกบ่
น้อยฮะก็ออกมาแต่เลื่อนนะมันน้อยอยู่นะ
ลงหลุมเยอะแป๊บจีได้นะ
ดอก จับได้จับ
เอาบอกปลา
ขึ้นเหรอ
แล้วคือกินกับขวดกับเอ้าอีเดียกินปลาพี่น้อง
ใส่เครื่องสารพัดก่อน
เนอะ
ลมฟ้าได้ที่จะคัดอยู่บ่
อ้าวเฮ้ยลูกกินข้าวจัง
เอา
ยืนเนาะ
เขาบ่มา
ว่ามันตกนะฮะเนี่ย
เขาบ่มาเห็ดนะแม่เขามักจะกินนั่นแหละปลูกผักเตรียมสวนอยู่
พักที่
เป็นเนาะ
มันบ่ได้ฝุ่นนะเรียนอยากแต่พักที่นี่ ก็สิขับไปฮุบปัดให้
โอ้ย
ไม่ใส่น้ำหนา
จ้า
ตา
เจอเพิ่นเนาะ
ไม่เป็น
อ้าวเอื้อนก็ว่าบ่เอื้อ
ร้อยกินข้าวกับหยัง
อันนี้คือใบจีนเนาะ
กินกับน้ำจะบ่อยากค่ะ
ปลาคาตรงนี้ประมาณ
บ่สู้เอามันมา
แม่นปลาคาตรงนี้ ตัวใหญ่เนาะ
เอามันมา
คือปลาคามัน
ความมันก็ตัวใหญ่
คือบ่หาว่าก็อยู่คนเดียว
เอามาเนี่ย หนังมาอย่างเดียวเนื้อเสี่ยวผมคนหนึ่งคนก็มาเสี่ยวที่มันโลด
เจ้าสินอนนำข่อยบ่มื้อแลงนี่ลอย
บ่เมือกะอย่าเด้อ
มาตุ่มผมใหม่แล้วสิ
บ่เมือกะอย่า อย่าแม่ติ้งก็หาเอาลูกเธอแต่ว่ามันก็จักสามคนมาไล่กันกลางเฮือน
อุ้ยคนหน่อยแล้ววะ ไปหาเราเอาลูกเขาแถวสวรรค์อีแมว
เผื่อมีผู้อยากหาเลย
ไม่ใช่แถวบ้านเลยเอาคนเดียว
โอ้โห
คือบ่บ่อยนั่งนอนด้วย หัวแดงเลย
เอาบ่น้องลอย แม่ติ้งสิไปหาเอาน้องอยู่สวรรค์ ง่ายๆ บอกกันไปหาเอา
ก็หาเอาแล้ว มินนี่ก็บ่อยู่
เจ้าบ่อยู่ ข่อยก็ไปหาแล้วก็จันเจ้าก็อยู่
อยู่บ่อยู่ อยู่สวนลุงฮิปบ่ ขับรถขึ้นมาโลด
เออ ลุงฮิปมาแต่ซิโน่นี่แหละ ลุงฮิปมันไปซิโน่เดี๋ยวนี้ ไปผู้เดียว
ซิโน่ได้บ่ ซิโน่เนาะ ซิโน่
อะหยัง
ขอบใจสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี